ท่านวันนี้เราอยู่ วันนี้เราอยู่กับยูโรคนเดิม วันนี้มันอัปเดตวันคริสต์มาสเลยอัปเดต อี พี อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาเลยเลยบอกเลย มีตัวใหม่ skin ใหม่ๆเข้ามาเอ้ยไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ เอาเป็นว่าเราไปตัดภาพที่ในเกมเลยดีกว่าโอเคอุ้ยเร็วเร็วสิบห้าวิ เปิดเสียงก่อน นี่ก็คนก็เห็นเป็นอีเวนต์เอ่อช่างมันนะภาษาอังกฤษไม่ออก ก็จะเอ่อ ก็จะเก็บพวก นี่ ชึบเอ้ยนี่พวกนี้ ก็จะเอามาซื้อพวกนี้เอ่อ น่าจะซื้อพวกนี้นะ ก็จะได้ของ นี้ส่วนนี้อะไรไม่รู้อะ อะไรนะ วัน X ก่อน เฮ้ยวัน X อ่ะ skin อะไรเนี่ยอย่างเท่เลย skin skin แท็บเหรอ ขอโทษนะครับที่ ไม่ได้อัปโหลดคลิปนานเพราะว่า เมมเต็ม นั่นแหละเมมเต็ม วันนี้จะมาเล่นเกมกัน ว่าเล่นหรือว่าเล่นแชนอยู่วะ เอาว่าเล่นทุกตัว เอาว่าเล่นทุกตัว มี skin limited อยู่สอง skin เลยนะ ใช่ป่าวะ ไอแชนเป็น skin limited ป่าวะ แต่ที่รู้เจสัน skin limited แน่นอน นี่ limited Minecraft เลยนะ วันนี้ก็หาไม่ได้นะทุกคนถ้าทุกคนจะหาหาไม่ได้ละ แต่ skin แชนน่าจะหาได้อยู่ ตัวอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้ว่า skill ตัวนี้มีอะไรมั่ง ตกหลักพุ่งได้ โอ้ย บอกเรื่องพุ่งได้ แล้วมันเล็งหัวมั้ง อ๋อไม่เล็ง ทุกคนอาจจะเห็นผมกลางหน่อยว่าไม่ได้เล่นนาน เออเออหน่อย แต่จูไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ นี่ก็ skin ใหม่เอ้ยก็เท่นะเท่อยู่นะ เท่อยู่นะ เฮ้ยโหไม่เห็นในเวน อุ้ย skin ใหม่อย่างเท่อะ skin ไม่นะอุ้ยว่ะ ไม่นะตัวแล้วนะบิวเดอร์แมนวิ่งมา ใช่เหรอวะเออบิวเดอร์แมน เฮ้ยไม่ ไม่ บิวเดอร์แมน ไปช่วยแล้ว หาย เอ้า เอ้า หายทุกคนหาย อยู่ๆก็หายไปเลย เอ้า ไหนวะ นี่เลยเนี่ยนี่เลยเนี่ยทุกคนเหยียบได้เปล่า ไม่กล้าเหยียบเลย ทุกคนพิมพ์มาบอกนะว่าเหยียบได้เปล่าไม่รู้ เห็นป่ะเห็นป่ะ ไม่น่าเล่นเกมเลย อุ๊บ กระตุก ตุก เออมีของให้ทำแล้วก็ให้ไปทำอยู่ดีอะ ต้องรอหนึ่งต้องรอให้หนึ่งทำถึงจะให้ได้ แล้วมันตาย ขอให้มันไม่มีไอ้นี่ไม่มีมองไกล ขอให้ตัวมันไม่มีมองไกลแล้วกัน มันจะโชคดีมากเลย โอ้เล่นกากอะ ช่วยใครไม่ค่อยได้เลย อุ้ย มันบล็อกได้เหรอ อุ้ย โหดเกิน มันก็โหดเกิน ขอให้มันไล่กู ไม่ไล่มึงใช่ไหมไล่กูดิ มันจะไล่มึงทำไมไล่กู กูโดนไม่ได้มันต้องยิงทุกคน แล้วจะออกจากไงออกจากไงทีเนี้ย ตัวอย่างโกงอ่ะน่าจะเล่นยากนะ ไม่วิ่งไม่ทัน ไม่ไม่นะเพื่อน อย่าเพิ่งตาย วิ่งไปไม่ได้ โอ้ไม่นะ ทุกคนจะเห็นหมดเลยว่าอยู่กลาง อุ้ยบล็อกแล้วโอ้ยโหลดไม่ทันอุ้ย ตายเลยตายเลย เล่นยังโหดอ่ะ จะเป็นผมเมื่อก่อนนี่จุกจุกสบายสบายแล้วเนี่ย โอเคไปได้ก็เล่นแชนดีกว่าไหมวะ หรือว่าเล่นแท็บดีกว่า เล่นเชสกี้ดีสุด เฮ้ยอะไรเนี่ยเชสกี้สกินอะไรวะเนี่ย มันมีท่าอะไรใหม่ๆวะ นี่อะไร ท่านี้อยู่โคตรนานเลย เกตโอเค โอเค อุ้ยคริสต์มาส อุ้ยไอ้นี่มันตัวใหญ่ด้วยยิ่งกลัวอยู่ ขึ้นมามันชื่ออะไรนะมันเรียกว่าด็อกเตอร์ก่อน โดนกระบองฟาด thank you มีกระบองหรือว่าอะไรนั่น อ๋อ ขึ้นมาขึ้นมาไออิเลียส อินหรือเอลวะไม่ใช่อินนะ อ๋อเอลเลียนเอลเลียนเอลเลียน ไม่มีการหิวเพื่อนด้วยมีการหิวด้วย โคตรเจ๋ง มีข้าวเลยหิวอะไรอือ ไม่ อืม เออ นี้ไม่ใส่นี้แล้วกัน อืม นี่ค้างโอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ย เปิดหมดไอ้นี่อีก จะรู้เหรอเวลาเท่าไหร่ อ้าวโดนจังๆเลย ถ้าเป็นเราเป็นหนึ่งธรรมดานี่ขวัญอ่อนขวัญใจร้องไห้ไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่ใช่ว่ะ เรียน forsaken เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะ ไม่มีคนที่บล็อกมันนี้เลยนะ เฮ้ย ไง เป็นไง โคตรโหด เอาล่ะอย่างนี้เราก็มีเงินพอซื้อตัวใหม่ได้ แล้วก็ไว้คราวหน้ารีวิวตัวใหม่แล้วกัน ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะ แล้วสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้วันไหนเหมือนกัน